สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Daily Interview ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตและพูดคุยเรื่องราวการเงินการลงทุนกับแพรในทุกเช้านะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สาม ธันวาคมค่ะ สวัสดีคุณเม้งนะคะ สวัสดีคุณวีวีค่ะ สวัสดีคุณนาชัยนะคะ สวัสดีคุณชาวนันท์ค่ะ สวัสดีคุณเกรียงไกร คุณสิริพจน์นะคะ สวัสดีคุณวันนี คุณบุญเลิศค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราก็จะมาอัปเดตนะคะสถานการณ์ตลาดนะคะ เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกับพี่ปุ๋ยแล้วก็ครูไก่กัน แต่ว่าวันนี้พี่ปิงกลับมาไม่ทันเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่ปิงอีกทีนึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใน part แรกนะคะ เรามาพูดคุยกับพี่ปุ๋ยกันก่อนเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนค่ะ เราพูดถึงเรื่องของธีมการท่องเที่ยวไปแล้วสำหรับหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงหุ้นไหนได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากเหตุการณ์น้ำท่วมบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๋ยก็อยู่กับเราแล้วนะคะ พี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรสวัสดีทุกท่านเลยนะคะมีทักพี่เข้ามาด้วยค่ะ สวัสดีคุณชวนันท์คุณเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย ครั้งที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องของหุ้นไทยไปแล้ว เจาะในธีมท่องเที่ยวที่มองว่าอาจจะเป็นโอกาสในช่วงไตรมาสสี่นะคะ แต่ว่าพี่ปุ๋ยก็ได้เหตุผลให้เหตุผลไปแล้วนะคะ ว่ากลุ่มท่องเที่ยวโดยเฉพาะสายการบินเนี่ยจริงๆมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังบ้างนะคะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ ว่าถ้าเราพูดถึงในภาพรวมเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้าง พี่ปุ๋ยมองว่ากลยุทธ์การลงทุนที่เราเหลืออีกแค่หนึ่งเดือนนะคะ สำหรับปีนี้เนี่ยควรที่จะยังไงดีเพื่อเตรียมนะคะ พอร์ตให้ต้อนรับปีหน้าได้อย่างสดใสค่ะ
คิดว่าช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ ก็แรงซื้อจากต่างชาติไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆว่าไม่ได้ จริงๆแล้วเราไปดูสถิติที่ผ่านๆมาแล้วใช้กับปีนี้เนี่ยแทบไม่ได้เลยค่ะ สถานการณ์โลกเนี่ยเปลี่ยนเร็วมากค่ะ ตอนแรกนึกว่าต่างชาติปลายปลายปีเนี่ยน่าจะเงียบๆเบาๆแล้ว แต่ก็กลายเป็นว่า สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ long ทีเฟกแบบเยอะมากวันละ สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็มาซื้อ spot ค่ะ สอง วันที่ผ่านมาต่างชาติก็กลับมาซื้อหุ้นไทยบ้าง วันละเป็นหลักพันบ้างหลักร้อยบ้างนะคะ แต่เอาเป็นว่าจากนี้ไปก็ยังเชื่อว่าน่าจะใกล้แบบเทศกาลต่างชาติน่าจะเริ่มเบาละ ก็จะเหลือแต่นักลงทุนรายบุคคลพวกเรากันเองกับสถาบันนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยสถาบันคือกองทุนเนี่ยนะคะ ทิศทาง คือคือทิศทางก็ค่อนจะขายอ่ะชัดนะนะคะ ก็อาจจะเป็นแรงขายจาก แอล ที เอฟ หรือขายปรับพอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่ลดความเสี่ยง เพราะว่าเรามีเรื่องของที่รอข้างหน้านะคะ เรื่องของผลกระทบจาก น้ำท่วมอย่างที่น้องแพรบอกไปว่า จี ดี พี ที่ตั้งใจไว้ว่าถ้าไม่มีน้ำท่วม มีมาตรการคนละครึ่ง plus เข้ามาช่วยเศรษฐกิจจะไม่ตกหล่มนะคะ แต่ตอนนี้มีเรื่องสกัดดาวรุ่งก็คือเรื่องของน้ำท่วมตามมาด้วยเยียวยาต้องใช้เงิน ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อเปิดประชุมสามัญวิสัยวิสามัญสภาในบ้านเรา แล้วก็เอ่อเอ่ออาจจะมีซักฟอกอาจจะมี ยุบสภาอาจจะอันนี้เป็นเรื่องอาจจะเพราะฉะนั้นพอมองไปข้างหน้ามันก็จะมีความไม่ค่อย แน่นอนชัดเจนนะคะ ก็เลยคิดว่าทางฝั่งกองทุนน่าจะยังอยู่ในฝั่งขายเป็นหลักนะคะ ส่วน นักลงทุนรายบุคคลเองเห็นวันต่อวันเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไร ก็เลยคิดว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเซ็ตน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบอะค่ะ น่าจะเงียบๆ ถ้าจะวางแผนการลงทุนเท่าที่ดูจากลูกค้าตัวเองนะคะ แล้วก็ หลายคำถามที่มาแล้วก็ที่แนะนำนักลงทุนด้วยเนี่ย ทุกวันนี้ทุกคนจะถ้าซื้อหุ้นไทยเนี่ยจะเน้นเรื่องปันผลแล้วล่ะค่ะ เน้นปันผลเป็นหลักแล้วก็
อืมค่ะ
ทุกวันนี้เราอยู่กันในไตรมาสสี่ เดี๋ยวไตรมาสสี่พอเราเปิดปีมานะคะเดือนมกราสิ้นเดือนมกราก็จะเป็นงบของกลุ่มแบงก์ละนะคะ พอเห็นผลประกอบการของกลุ่มแบงก์เนี่ยเราก็จะพอเดาๆได้แล้วว่าเงินปันผลจะประมาณไหน แต่ว่าปันผลจริงๆของทุกๆบริษัทก็จะไปขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วก็รับเงินปันผลเอาประมาณสักเมษาพฤษภานะคะ แต่ว่าการเก็งกำไรเนี่ยจะมาก่อน ก็เป็นกลุ่มแบงก์ค่ะที่ที่เราพอจะทราบเงินปันผลกับไปอีกทีก็คือเดือนกุมภานะคะ ก็จะเป็นพวก real sector ต่างๆ วันนี้ถ้าจะลงทุนก็ยังยังดูหุ้นในกลุ่ม domestic อ่ะเป็นหลักนะคะเอ่อเพราะยังไงก็คือใกล้ตัวเราเราก็มองเห็นชัดเจนกว่า แล้วก็เอ่อถ้าไปในต่างประเทศพวกส่งออกอ่ะก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของเอ่อสงครามการค้าที่ก็ไม่รู้ว่าคุณทรัมป์เขาจะวันไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คาดเดาได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยยังเน้นพวก domestic play แต่ก็เลือกนะคะแล้วก็ดูที่มีปันผลคือคงจะเลือกเรื่องเรื่องปันผลไปด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าแบบนั้นเรามาเจาะกันนะคะ พูดถึงเรื่องของหุ้นปันผลไปด้วย ก็คือเน้นไปหุ้นกลุ่มแบงก์นะคะพี่ปุ๋ย ที่มองว่าปีหน้าก็ยังน่าจะสดใสอยู่ ถ้าเกิดเราพูดถึงจังหวะการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ เป็นช่วงที่ดีของการลงทุนในหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่ไหม แล้วตัวไหนโดดเด่นเป็นพิเศษในมุมมองของพี่ปุ๋ยค่ะ
พูดว่าแข็งแรงดีกว่าน้องแพร คือถ้าจะบอกว่า กำไรโตอ่ะพี่คิดว่าเขาไม่โต อย่างปีนี้กำไรที่โตได้มันมาจาก
อืม
Mark to Market สินทรัพย์อื่นๆ มันมามันมีรายการที่เป็นรายการทางบัญชีไม่ใช่เงินสดอ่ะเยอะนะคะ Mark to Market เช่นอะไรคะ หุ้นเนี่ยช่วงไตรมาสสามปรับขึ้นนะคะ คนที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ต Mark to Market ก็เป็น gain คนที่ถือบอนด์ช่วงไตรมาส สามเหมือนกันนะคะ bond yield ก็ปรับลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นราคาของบอนด์ก็ปรับขึ้น Mark to Market bond ก็ได้กำไรกัน เพราะฉะนั้นแบงก์ในปีนี้ที่เห็นกำไรโตไม่ได้มาจากธุรกิจหลัก เพราะสินเชื่อมันไม่โตอะค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่า เอ็น พี แอล การตั้งสำรองอันนี้เขาเขาเอาอยู่เขาเขาเขาแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่กำไรเนี่ยเออแต่ปันผลเนี่ยยังเป็น sector ที่จ่ายปันผลได้ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะจะสนใจหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วก็คิดว่าราคากลุ่มแบงก์จะจะยัง perform อยู่ เพราะว่าสมมุติแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้เล่นคนที่ซื้อแบงก์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองทุนแหละเอาจริงกองทุนกับต่างชาติ สมมติเราบอกว่าต่างชาติไม่ค่อยแลหุ้นไทยแล้วมันก็จะเหลือผู้เล่นหลักก็คือกองทุนสำหรับหุ้นกลุ่มแบงก์ แบงก์นี่ยังไงก็เป็น core port คงไม่ขายคงไม่ short หรอกเพราะว่าความแข็งแรงของหุ้นในกลุ่มความความแข็งแรงของตัวตัวธุรกิจของเขาเองอ่ะเขาเขาแข็งแรงเขาไม่ได้มี เอ็น พี แอล เขาบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่อให้สินเชื่อไม่โตเองก็ตามแถมยังได้ปันผลแล้วแล้วถ้าจะบอกว่าถือแบงก์อ่ะ พี อี เขาต่ำแล้วก็ต่ำกว่า book value เพราะฉะนั้นถือกลุ่มแบงก์ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร กลุ่มแบงก์จะสังเกตว่าเวลาลงมาก็ลงก็มีคนรับลงก็มีคนรับนะคะก็เลยคิดว่ากลุ่มแบงก์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถ้าพวกเราจะเข้าไปถือเพื่อปันผลน่ะจริงๆนอกเหนือจาก Tisco Tisco นี่จะเป็นคนที่พอเวลาบอกว่าปันผลปุ๊บทุกคนจะนึกถึง Tisco เค เค พี จ่ายดีแต่ว่าก่อนที่ก่อนๆที่ผ่านมาก็จะมีความเหวี่ยงเรื่องของ เอ่อรถนะคะเรื่องของรถก็ตาม sector นะคะราคาราคารถยึดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของเกิดเรื่องของรถแต่ว่าปัจจุบันก็น้อยลงเยอะนะคะก็จะมีในกลุ่มเช่าซื้อที่เป็นแบงก์นะคะก็ Tisco เค เค พี จ่ายดีนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆแบงก์อื่นเนี่ยไม่ไม่ดีมากเหมือนกันน้องแพรอย่างเช่นเอ่อเอ่อดีทุกคนแหละยกเว้น
อืม
บี บี แอล บี บี แอล ไม่ค่อยได้จ่ายพิเศษอะไรก็ เอสซี
ค่ะ
บี เค ทีบี
อืม
K-Bank อย่างเงี้ยค่ะสามแบงก์เนี่ยก็ก็จ่ายดีมากนะคะ
ค่ะ
ราคาอ่ะคุณป๊อปบอกว่าราคาแข็งจริงเพราะว่าอาจจะพูดว่าเอ่อ เอ่อมันคงเชื่อได้อะเพื่อเป็นที่พักเงินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือขายแบงค์ไม่แล้วไม่ลงอ่ะมันมันจะเป็นภาพแบบนั้นเพราะว่า สมมติลองคิดนะขายแบงก์แล้วเราไปซื้อ sector ไหนอ่ะเอ่อน่ากลัวกว่ากลุ่มแบงก์อีกนะคะในสถานการณ์ปัจจุบันก็เลยอ่ะ
อืม
sector แบงก์ก็เป็น sector หนึ่งแล้วก็ปันผลดีด้วยนะนอกเหนือจากนั้นที่ปันผลเยอะๆนะคะแต่จริงๆแล้วปีนี้เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีราคาหุ้นตกต่ำหลายๆบริษัทก็จะเลือกสองทางถ้าไม่ซื้อหุ้นคืนก็จ่ายปันผลให้มันเยอะขึ้นพี่เห็นหลายบริษัทจ่ายปันผลเยอะขึ้นนะคะอย่างเช่นเอ่อเมกาเมกาเนี่ยปันผลเยอะมาตั้งแต่ payout ratio อะค่ะเยอะมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือเขารู้อยู่แล้วว่าปีที่แล้วไม่โตปีนี้ก็ไม่โตกำไรไม่โตเพราะมันไม่ได้มีอะไรขยายใหม่ๆเมกาจ่ายปันผลดี
อืม
พี อาร์ เอ็ม นี่ก็เป็นหุ้นปันผลเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กหลายตัวปันผลดีเลยค่ะพูดเป็น sector นี่อาจจะลำบากกลุ่มค้าปลีกที่ต้องอย่างกลุ่มอาหารละกันขยายสาขาอยู่ตลอดเวลาจะให้เขาปันผลเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะยากคือปันผลประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้โดดเด่นขนาด dividend คือไม่ใช่หุ้นปันผลนะไม่ใช่ dividend yield แบบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ กับกับกลุ่มอาหารที่ต้องขยายสาขาอันนี้ไม่ใช่อันนั้นต้องไปเลือกว่าเล่นเรื่องการเติบโตละอ่ะมากุโระจะขยายสาขาตรงไหนใหม่เติบโตแต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะคือพี่ว่าดูดูอะไรที่มันรอบตัวเราเห็นข่าวเห็นอะไรอย่างนี้อย่างสมมติว่ากลุ่มสุกี้อ่ะในบรรดากลุ่มสุกี้อ่ะขยายสาขาด้วยหนึ่งละแต่ว่าเรื่องการทำโปรโมชั่นนะคะได้สีสันได้ traffic draw คนมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าใช้จ่ายและยิ่งคือค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะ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 มากอ่ะจนจนกำไรก็ทำให้เราผิดหวังนะคะสำหรับกลุ่มสุกี้แล้วก็ไม่ได้ปันผลดีอันเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าถ้าจะพูดเรื่องปันผลกับเรื่องความน่าลงทุนคนต้องเป็น sector sector ไปอะค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้าย sector หนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่ป๊อปเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ก็คือพวกกลุ่มความงามโรงพยาบาลค่ะ ทางพี่ปุ๋ยมองยังไงบ้างคะ
พี่ว่าการแข่งขันสูงแล้วก็ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ใครที่อยู่ในเมืองไทยก็จะเจอแบบเดียวกันบ่นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ต่อให้เราพูดคือเป็นคำพูดที่พูดกันมาตลอดว่าผู้หญิงเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยอย่างนี้นะแต่ตอนนี้คือด้วยด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้พี่เห็นหลายคนแม้กระทั่งน้องๆเด็กๆหรือคือน้องๆเด็กๆที่ไม่ได้หาตังค์เองอะไรอย่างนี้นะก็ยังรู้จักที่จะเลือกอ่ะคือคือเลือกราคาด้วยนะคะเลือกความคุ้มค่าเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ใช่ว่าจะจะคือด้วยสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่ได้ว่าโตดีเอ่อเหมือนในเมื่อสัก
ใช่ค่ะ
สามสี่ ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแข่งขันแรงแต่ถามว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาก็ลงมาจนแบบว่าโอ้โหอืมใช้ได้แล้วล่ะระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวนะ คลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นธีรพรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นก็ก็ลงมาจนแต่อย่างที่เรียนนะคะก็เอ่อคงต้องดูเป็นรอบๆไปนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงทุนแบบชนิดยาวๆหนึ่งไม่ได้จ่ายปันผลแบบ yield เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือกลุ่มเหล่านี้ค่ะติดหมอเราต้องตามดูนะบางบางบางที่พี่เห็นบางแบรนด์นะคะคุณหมอย้ายย้ายปุ๊บเนี่ยยอดขายยอดรายได้เขาก็ตกลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
อืม
ดูเป็นรอบๆนะคะก็ก็ก็ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าถามว่าถ้าไปเทียบกับ sector อื่นนะ พี่ว่า sector อื่นดูดูมีสีสันกว่าดูมี traffic กว่า ค้าปลีกร้านอาหารเอ่อพวกซ่อมแซมหลังน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยแต่กลุ่มนี้เป็นลักษณะว่า ก็รอได้มีร้านเสริมความงามเยอะแยะเข้าร้านไหนก็ก็ก็พอจะได้อะไรประมาณทำนองนี้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคำถามนี้กันดีกว่านะคะพี่ปุ๋ย อีกหนึ่งคำถามคุณผู้ชมถามมานะคะว่า ถ้าเกิดฟังแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เลยนะคะ ช่วงหากองทุนลดหย่อนภาษี เอ่อ น่าจะไปในทางตลาดเงินมากกว่าไหม ที่เป็นในทางที่น่าสนใจมากกว่าค่ะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ตลาดเงินก็ตราสารหนี้อะค่ะ
โอเคค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ปุ๋ย
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ความรู้เพียบเลยนะคะ เอาไปทำการบ้านกันต่อได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะพี่ป๊อปมาพูดคุยกับเรื่องของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลและก็ความงามนะคะ เดี๋ยวแพรทักพี่ป๊อปไปนะคะ เดี๋ยวเราไป part ต่อไปกันค่ะ ไปพูดคุยกับครูไก่นะคะ ตอนนี้ครูไก่ก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ครูไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูไก่ ครูไก่เป็นยังไงบ้างคะ ต้องบอกว่าอยู่ในเขตที่เขาเรียกว่า อ่า เสี่ยงต่อภัยน้ำท่วม
ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างคะครูไก่
ก็จริง ๆ ถามว่าเป็นผู้ประสบภัยไหม ก็เป็นผู้ประสบภัยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ รอบบริเวณของบ้านครู คือบ้านครูอะน้ำไม่ท่วม แต่รอบบริเวณเนี้ย ก็คือท่วมทั้งหมดแบบเนี้ยค่ะ เอ่อการสัญจรไปไหนก็คือจะออกไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าน้ำท่วมระหว่างทางที่จะแบบไปในเมืองหรือไป เอ่อ ที่อื่น ๆ เนี่ย ก็ ก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งค่ะ น้องแพร
<chuckles> โอ้โฮ
<chuckles>
แล้วสถานการณ์ภาพรวมในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะครูไก่
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้คือไม่ ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่า เอ่อ น้ำพอแบบประมาณว่า อย่างบ้านครูเนี่ยจะเป็นลักษณะของน้ำคลองที่จะล้นออกจากคลองแล้วมาท่วม ท่วม ถ้าเป็นลักษณะของการท่วมบ้านนะคะ แล้ว เอ่อ ไม่มีน้ำป่า ก็เลยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เอ่อ มี ไม่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแบบนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้แดดร้อนมาก
อืม
<chuckles>
อ๋อ เหรอคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย โอเค ยัง ยังดีที่แบบน้ำลดเร็วเนาะ แล้วทุกคนแบบปลอดภัยนะคะ งั้นเรากลับมาที่ตลาดทุนกันค่ะครูไก่ ถ้าเรามาพูดถึงสินทรัพย์ลงทุนกันนะคะ เรามาอัปเดตกัน เพราะว่าไป วีกที่แล้วครูไก่ไม่ได้อัปเดตในเรื่องนี้เนาะ อ่า ในเรื่องของทองก่อนเลยแล้วกันนะคะ อยู่ระดับที่เดิมเลยค่ะครูไก่ สี่พันสองร้อย เหรียญ ถือว่าเป็นแนวที่แข็งมากๆเลย ในมุมมองของครูไก่ตอนนี้มองทองยังไงบ้างคะ
โอเค ก็ตัวทองนะคะใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Month นะคะ เราก็มองเป็นลักษณะของตัว Wave สามนะคะ ใน Time Frame Week เนี่ยลงมาทำในส่วนของตัว Wave ที่เป็น Wave สี่ ส่วน Time Frame ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ Time Frame ที่เป็น Time Frame Day นะคะ การลงมาทำในส่วนของตัว Wave สี่เนี่ย ตอนนี้เรามองสองอย่างใน Time Frame Day นะคะ ถ้าทะลุผ่าน High เดิมขึ้นไปได้นะคะ ก็จะมองว่าเป็นการขึ้นไปต่อใน Time Frame Day ก็คือผ่าน สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ก็จะมองเป็นการขึ้นไปทำในส่วนของตัว Wave ห้านะคะ กับแบบที่สองเนี่ยก็คือลงมาทำสี่เนี่ยยังลงไม่จบนะคะ ก็คือลงมาทำ Sub Wave A เด้งขึ้นไปทำ Sub Wave B แล้วจะลงทำ Sub Wave C แล้วรวบขาเป็น Wave สี่ที่เป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็คือแบบที่สอง พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Day เนี่ยถามว่าตอนนี้การตัดสินใจในลักษณะของการเทรด Time Frame Day เนี่ยก็คือจะตัดสินใจก็ต่อเมื่อเบรก สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะ เราถึงจะตัดสินใจในการเทรดสำหรับภาพของ Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart ค่ะ
โอเคค่ะ แต่ว่า Trend หลักในตอนนี้ก็คือเป็น Trend หลักขาขึ้นเหมือนเดิม เหมือนปกติที่ครูไก่ได้บอกมานะคะ งั้นถ้าเกิดเราพักจากทอง
ถูกต้อง
แล้วก็ไปดูในอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะครูไก่ มาดูกันนะคะว่า Silver ตอนนี้ไปในทิศทางเดียวกับทองอยู่หรือเปล่าค่ะ
<coughs> ภาพของตัว Silver นะคะ Silver เนี่ยใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart เนี่ยเบรกขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือ Silver เนี่ยเบรกในส่วนของตัว Sub Wave สาม ขึ้นไปเป็น Sub Wave ห้า แล้วก็ไปถึงเป้า Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพของตัว Silver เนี่ยถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้เราถึงเราจะมองที่ ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ เนี่ยเราจะมองแนวต้านถัดไปก็คือ สองหกหนึ่งจุดแปด อยู่ที่ หกสิบหกจุดสองศูนย์ สำหรับตัว Silver นะคะ ตอนนี้เริ่ม <coughs> เห็นลักษณะของการส่งสัญญาณนะคะ อาร์ เอส ไอ สูงสุดอยู่ตรงตำแหน่งนี้แล้วนะคะ เอ่อ ส่งสัญญาณการขึ้นไปทำในส่วนของตัว Wave ห้า ก็คือ Wave ห้า เป็น Wave ที่เราจะต้องระมัดระวังตัวค่ะ น้องแพรก็ เอ่อ เมื่อเขาไปถึงเป้าแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยอาจจะต้องระวังมากๆนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าแบบนี้แล้วคนที่ยังไม่มี Silver เองและอยากเทรด Silver ก็ควรที่จะรอไปก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือรอให้เบรก ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะ เราถึงจะพิจารณาในเรื่องของการเทรดอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าเอ่อยังไม่เบรกเนี่ยก็ ก็รอก่อน เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะลงเมื่อไหร่ก็ได้แล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับ Silver ค่ะ งั้นเราไปต่อกันค่ะครูไก่ เราไปต่อในฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกาดีกว่า ก่อนที่จะไปในฝั่งของยางนะคะ ตัวของตลาดหุ้นอเมริกาเป็น NASDAQ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ทั้ง สาม ตลาดเลยนะคะ ในฝั่งของตลาดอเมริกาบวกเขียวเชียวค่ะครูไก่ เรามาดู NASDAQ กันดีกว่าค่ะ
ใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ ตอนนี้มองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ห้า แล้วก็ใน wave ห้าเนี้ย time frame day นะคะ เราจะเห็นว่าทะลุแนว Fibo ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ time frame day เนี่ย เทรนหลักยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็ย่อลงมาแค่แนวรับ Fibo เอ้ย แนวรับของตัว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ถ้าเบรกตรง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นไปได้ เราก็จะมองขึ้นต่อนะคะ โดยเป้าหมายของการขึ้นเนี่ยก็จะมองไปที่ สองหกหนึ่งจุดแปด ก็คือ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของตัว NASDAQ นะคะ
ได้เลยค่ะ ยังคงไปต่อได้นะคะสำหรับตลาดหุ้นอเมริกานะคะ เราไปดูกันในฝั่งของยางกันบ้าง เพราะว่าเกิดเราย้อนไป สอง สัปดาห์ที่คุยกับครูไก่ ครูไก่บอกว่ายางเนี่ยกำลังเข้าจุดที่น่าซื้อเลย เขากำลังเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเขาอยู่ในโซนไหน แล้วถ้าเกิดนักลงทุนต้อง action ยังไงบ้างค่ะ
โอเคค่ะ ก็ภาพของตัวยางเนี่ยใน time frame ที่เป็น time frame weekly chart นะคะ weekly chart เนี่ยเราก็จะเห็นว่าขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave สามนะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart เนี่ยขึ้นไปชนแนว Fibo ที่ หนึ่งสองเจ็ดจุดสอง นะคะ แล้วก็สองวันที่แล้วนะคะ ทิ้ง ทิ้งลงมาแรงเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ลงมาตรงหัวเวฟหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าเทรนหลักเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเพราะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย อยู่นะคะ ก็อาจจะดูนิดนึงว่าแถวบริเวณนี้นะคะ จะหลุดหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ยังคงมองว่าขึ้นต่อ เพราะว่าใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังไม่ถึงโซนที่เป็นโซน เจ็ดสิบ ส่วน time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นการชนแนวต้าน แล้วก็มีการพักฐานลงมาสำหรับยางค่ะ
โอเคค่ะ ยางสำหรับการ action ล่ะคะครูไก่ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อยางในตอนนี้เป็นจุดที่ดีในการเข้าซื้อหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ ก็ เอ่อ ใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ time frame day เนี่ยที่ลงมาเนี่ย อันนี้เรายัง เอ่อ รับไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องดูใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ดูว่าเข้าเงื่อนไขการเทรดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นลักษณะของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาโซนที่เป็นโซน สามสิบ แล้วก็ เอ่อ กำลังจะทำในลักษณะของ bullish div นะคะ แต่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าราคายังไม่กลับขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ เอ่อ สำหรับภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงในการที่จะ action เนี่ยก็ เอ่อ รอให้เกิดครบทั้งสี่เงื่อนไขนะคะ ทั้งสี่เงื่อนไขของการกลับตัวนะคะ เราถึงจะเข้าไปเทรดได้สำหรับภาพของตัวยางนะคะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง แล้ว เอ่อ สถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องรออย่างเดียวค่ะ น้องแพรยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ยังรอไปก่อนนะคะสำหรับใครที่จะเข้าเทรดก็ดู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงแต่ว่ารอไปก่อนทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูทองอีกนิดนึงค่ะคุณไก่เมื่อกี้เราดู Time Frame Day ไปแล้วมีคุณผู้ชมขอให้ดู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงบ้างค่ะถ้าจะเทรด Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงทำยังไงได้บ้างค่ะ
ตอนนี้นะคะ เอ่อ ทองใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่า เอ่อ ถ้าดูตาม ตามในส่วนของตัวเงื่อนไขนะคะ เราก็จะเห็น เอ่อ เกิดเงื่อนไขสองข้อนะคะ สองข้อครึ่ง ก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ แล้วก็เกิด bullish div นะคะ สองข้อ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave หนึ่ง ตอนนี้ในภาพของตัวทองใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรามองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว sub wave หนึ่ง ยังไม่ลงมาทำในภาพของตัว sub wave สองนะคะ ก็รอให้ทำ sub wave สองก่อนสำหรับทองใน time frame ชั่วโมงค่ะ
โอเคค่ะมีจุดในการเข้าซื้อไหมคะว่า Sub Wave สองที่ครูไก่พูดถึงนั้นคือจุดไหนคะ
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่า เอ่อ ลงมาทำในส่วนของตัว sub wave สองเนี่ยจะลงไปที่เท่าไหร่ แล้วก็พอยังไม่เห็น คือเพราะ เอ่อ การขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave หนึ่งเนี่ย เรายังไม่เห็นเลยว่า wave หนึ่งเนี่ยจะไปจบที่เท่าไหร่ เราจะต้องเห็นตำแหน่งของการจบในส่วนของตัว
อืม
sub wave หนึ่งก่อน แล้วพอเห็นจบ wave หนึ่งเนี่ย เราถึงจะเห็นตำแหน่งของการซื้อก็คือซื้อเมื่อเบรกหัว wave หนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้หนึ่งยังไม่เห็นว่าเขาขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่ก่อน พอ เอ่อ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่รู้ว่า เอ่อ ตำแหน่งหรือจุดที่เราจะใช้ในลักษณะของการซื้อเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนค่ะ
โอเคค่ะชัดเจนแล้วนะคะคุณไก่เรามาปิดท้ายกันด้วย ทีเฟก บ้านเราดีกว่านะคะ เซ็ตห้าสิบของเราเป็นยังไงบ้างคะยังน่าสนใจอยู่ไหมยังมีความหวังอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูราคาเซ็ตเมื่อวานนี้ปิดบวกไปค่ะที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแปด ทีนี้เรามาดูฝั่ง ทีเฟก กันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
อ่า ฝั่ง ที เอฟ อี ซี นะคะ ใน time frame ใน time frame day เนี่ยลงมาหาแนวรับ Fibo ที่ ยี่สิบสามจุดหก นะคะ แล้วก็มีการ เด้งกลับขึ้นไปนะคะ ส่วน time frame ที่เป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ time frame day เนี่ยยังไม่เอ่อยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแนวที่เป็นแนวเบรกจะอยู่แถวเอ่อแปดร้อยหกสิบสาม นะคะเอ่อพอไปอย่างนั้นเนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมีจังหวะเริ่มที่จะมีจังหวะในการที่จะเทรดแล้วนะคะเอ่อ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้นะคะ จบ cycle ทำ bullish div นะคะ ขึ้นไปทำหนึ่งย่อลงมาทำสอง ตอนนี้อยู่ในอาณาเขตของตัว sub wave ที่เป็น sub wave สามสำหรับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วครูก็ บอกว่าทำไมถึงมีจังหวะในการเทรดนะคะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าอยู่ในอาณาเขตของตัว wave ที่เป็น wave สาม แล้วก็ทะลุแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็มีการย่อหรือพักฐานลงมานะคะ ถัดมาเนี่ยเราก็มองว่าถ้า break นะคะ break break high ก่อนหน้านะคะที่ แปดร้อย สามสิบแปด ขึ้นไปได้นะคะ เราก็จะไปมองที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะของตัวซีรีส์ Z นะคะ ก็ต้องรอให้เขาเบรกขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะ เราถึงจะเป็นจังหวะในการที่จะเข้าซื้อนะคะ ส่วนตัว stop loss เนี่ยเราก็จะใช้เป็น low ก่อนหน้าอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก นะคะ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะของตัว ซีรีส์ Z นะคะ เราก็อาจจะดูกันนิดนึงนะคะว่า เอ่อ อาร์ อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ สามจุดหก เท่านะคะ
อืม
ของตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ชัดเจนทุกสินทรัพย์แล้วนะคะครูไก่ ขอบคุณครูไก่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในสัปดาห์หน้ากันค่ะครูไก่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้คุยกับครูไก่นะคะ ได้มุมมองแล้วก็ได้ความรู้หลายสินทรัพย์เลยนะคะ พูดคุยกับครูไก่แล้วก็พี่ปุ๋ยในวันนี้กันค่ะ ก็พูดถึงหลายสินทรัพย์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากในฝั่งของครูไก่กันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราพูดถึงทั้งทอง พูดถึง silver นะคะ พูดถึงตลาดหุ้นอเมริกาอย่าง NASDAQ รวมไปถึงยางแล้วก็ ที เฟก ด้วยนะคะ ในฝั่งของทองเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ ถ้าเรามาดู Time Frame Day นะคะ ดูก่อนนะคะว่าถ้าเขาจะขึ้นต่อได้เนี่ยควรที่จะผ่านแนว สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญค่ะ ซึ่งณปัจจุบันเองนะคะ ทองอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบห้า เหรียญโดยประมาณนะคะ ส่วน Silver เองค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ wave ห้า แล้ว ถ้าเกิดณจุดนี้ใครยังไม่มีของก็อย่าพึ่งนะคะ รอไปก่อนต้องระมัดระวัง เพราะว่าจุดที่อยู่ใน wave ห้า เนี่ยเป็นจุดที่อันตรายแล้วค่ะ ถ้าเบรก ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ ถึงมีโอกาสไปต่อได้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นอเมริกาอย่างตลาดหุ้น NASDAQ เองนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ wave ห้า ค่ะ Time Frame Day ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ถ้าเกิดสามารถเบรกที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จุดไปได้ ถึงจะมีโอกาสไปหาเป้าต่อไปที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จุดค่ะ ส่วนยางพาราเองนะคะ ถ้าเกิดใครจะเทรดเนี่ยจะต้องเทรดสั้นนิดนึงนะคะ อ่า อยู่ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็รอให้ครบเงื่อนไขสี่เงื่อนไขก่อน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรายังพบว่าเขายังไม่ครบทุกเงื่อนไขนะคะ ดังนั้นเนี่ยรอไปก่อนนะคะ ส่วน ที เอฟ อี ซี เองนะคะ เราดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ถ้าสามารถ break high ก่อนหน้านี้ก็คือ แปดร้อยสามสิบแปด จุดไปได้ ถึงจะมีโอกาสนะคะไปต่อนะคะที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ จุดค่ะ ส่วนจุด stop loss นะคะจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก จุดค่ะ อันนี้คือ part ของครูไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู part ของพี่ปุ๋ยกันบ้างค่ะ วันนี้เราพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ พี่ปุ๋ยก็มองว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยถ้าเรามองขึ้นไปในปีหน้าเลยนะคะ ธีมที่ยังน่าสนใจสำหรับตลาดหุ้นไทยอยู่ก็คือเกาะธีมเงินปันผลค่ะ ถามว่าหุ้นกลุ่มไหนโดดเด่นนะคะ หรือว่ายังคงทรงตัวได้ยังคงแข็งแกร่งดีกว่า ในภาวะตลาดหุ้นไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยเป็นแบบนี้ในปีหน้า นั่นก็คือกลุ่มแบงค์นั่นเองนะคะ กลุ่มแบงค์เลยมีหลายตัวที่น่าสนใจนะคะ อย่าง เค พี กับ Tisco เองก็เป็นหนึ่งตัวที่จ่ายเงินปันผลดีนะคะ รวมไปถึง เอส ซี บี เค ที บี เค-Bank ก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ค่ะ นอกจากหุ้นกลุ่มแบงค์นะคะ กลุ่มอื่นที่จ่ายเงินปันผลดีก็เป็นกลุ่มอาหาร แต่ว่าต้องเลือกเป็นรายตัวไปนะคะ อย่างเช่น มากุโระตอนนี้เนี่ยทำผลงานที่โดดเด่นก็ลองไปดูกันต่อได้เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีบางตัวที่ณปัจจุบันนี้นะคะ มีการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเมกะ เมกานะคะ เมกา รวมไปถึง พี อาร์ เอ็ม ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้พี่ปุ๋ยก็ยังได้ให้มุมมองกับหุ้นกลุ่มความงาม และก็กลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะคะ ในภาพรวมเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับ sector อื่นๆ หรือว่ากลุ่มอื่นๆ กลุ่มนี้ยังไม่ได้น่าสนใจมากนักนะคะ ให้ดูเป็นรอบๆไปนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปบางส่วนที่แพรได้พูดคุยกับพี่ปุ๋ยและครูไก่ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจบรายการค่ะ แพรขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่สนใจทำอาชีพอิสระนะคะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินอิสระที่ทำที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วไม่จำกัดอายุด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ บลน. Wealth Concept ที่เป็นบลน.ให้คำปรึกษาด้านการลงทุน มีประสบการณ์นะคะ ในการให้คำปรึกษากับลูกค้ามายาวนานกว่า สิบห้า ปี และมี partner นะคะ มากกว่า หกร้อย ราย ตอนนี้เปิดรับที่ปรึกษาการเงินอิสระ หรือว่า ไอ เอฟ เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่จำกัดอายุทำที่ไหนก็ได้ ขอเพียงแค่มี license ทางการเงินเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถนะคะ กรอกแบบฟอร์มสมัครได้เลยที่ คิว อาร์ Code ที่แบนเนอร์ด้านล่าง หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท เวลคอนเซ็ปต์ ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ